เราลองนึกถึงภาพนี้ฮะ ถ้ามันมีงานที่เป็นวิกฤตงานใหม่ๆอยู่ข้างหน้า แล้วทีมเราเนี่ยเพิ่งจะรวมทีมน้องๆก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ถ้าอย่างเนี้ยเราควรเป็นเข็มเย็บผ้าฮะ พาทีมบุกตะลุยไป แต่ขณะเดียวกัน <laughs> เราพา ลุยอยู่นั่นแหละ ไม่เลิกไม่จบไม่สิ้น น้องเนี่ยแทบจะเรียกว่าวิ่งตามอย่างเดียว ไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่ได้รู้จักเรียนรู้อะไรเลย เหมือนเด็กขี่จักรยานมีพ่อเกาะจับท้ายอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเนี่ย น้องไม่เก่งแน่ๆ เราต้องเปลี่ยนฮะ เป็นเข็มฉีดยาในบางจังหวะ ในบางงานที่เราควบคุมได้ เพื่อให้น้องได้เรียนรู้ว่า อ้าว ถ้าจะทำแบบนี้ทำอย่างไร ให้เขาได้คิดเองและทำร่วมกัน แต่ยังอยู่บนไปลายอยู่บนเส้นทางที่เรากำลังจัดเตรียมให้แบบเข็มฉีดยา ถ้าน้องเก่งขึ้นมาแล้ว แล้วอยู่ในเรื่องราวที่เขาได้ทำโอกาสทำเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเราควรจะเป็นเข็มทิศฮะชี้และให้น้องเดิน เราก็เพียงแค่เฝ้าดู อันนี้ครับคือโอกาสในการพัฒนาทีมฮะ อย่าปล่อยทำตัวเป็นเข็มเย็บผ้า ยืนยาวยาวนาน น้องที่เก่งๆเขาคงไม่อยู่กับเรา และเขาคงจะทิ้งทีมไปอยู่กับที่อื่นหรือลาออกไปเลย ขณะเดียวกันน้องเรากำลังล้มลุกคลุกคลานกำลังตกระกำลำบากไอ้เราก็อย่าปล่อยให้น้องเราเป็นแบบเข็มทิศตลอดเวลา อันนี้ไม่ได้ฮะเราต้องรู้จังหวะฮะว่ามันมีอะไรตกหล่นเป็นเข็มกลัดบ้างในบางครั้ง ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยๆเราปล่อยให้น้องได้เรียนรู้ครับ แต่ชัก เอ๊ะมันชักเยอะขึ้นใหญ่ขึ้น เราคงต้องเป็นเข็มขัดมั่งไหมฮะในการที่รัด ตีกรอบให้มันตึงเข้าทิศเข้าทาง ไม่ใช่ปล่อยเป็นเข็มทิศสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ไม่ได้ เรียกว่าการทำงานที่ไร้การควบคุมอย่างนี้ไม่ดี น้องเราบางทีบาดเจ็บจนกลายเป็นว่าเขาสู้ไม่ไหว เพราะฉะนั้น เราต้องกลมกล่อมฮะ จะเป็นเข็มทิศ เป็นเข็มขัด เป็นเข็มกลัด หรือจะเป็นเข็มฉีดยาดูตามจังหวะฮะ แต่ที่แน่ๆ เข็ม เย็บผ้าเนี่ยเราจะใช้ในกรณีเร่งด่วน หรือกรณีที่ทีมเราไม่ค่อยเก่ง แต่เมื่อเขาเริ่มเรียนรู้เราควรต้องหยุดฮะแล้วเปลี่ยนไปใช้แบบอื่น ไม่ใช่ยึดติด จะเป็นฮีโร่อยู่เสมอ อันนี้หัวหน้าที่ไม่ดี เป็นประโยชน์นะครับกับเข็มห้าแบบของนักบริหาร